แต่เรือนจำนี้พี่โน้ตรู้สึกว่าเขาอาจจะปิดกั้นเรื่องความรักกันมากไปหน่อย ใช่ คือ เราต้องเข้าใจ คุณเบลเนี่ยคุณเบลเขา คุณเบลเขามีปมเรื่องความรัก มึงจะมาส่งซกส่งซิกแบบ มึงส่งไปมึงโดนแทงปลาไหลอีดอก คุณเบลเขาทนเห็นไม่ได้ ฉายาของเขาสวยสังหารใจอำมหิต แล้วยังไงตอนนี้ตีโบกตีโบกยากนะมาตีโบกปุ๊บปั๊บยาก mini heart ยังโดนเลยมึงมินินะแบบ ขนาดว่ามิมินิแล้วนะ เสือกเห็นอีก แล้วอย่างวันนี้เป็นวันที่โอกาสดีมากเลยคือนึกออกมาชายหญิงได้เจอกันได้สบตากัน วันนี้เป็นโอกาสที่วันนี้เราจะส่งซิกว่าเฮ้ยฉันกับเธอ นี่ จ้องจับผิดทีนี้พี่โน้ตมาคิดว่าเฮ้ยเราอ่ะ เราต้องเอาตัวรอดจากสิ่งนี้ให้ได้ เราต้องมาสร้างรหัสลับ สร้างโค้ดสร้างโค้ดเฉพาะเนื้อออกป่ะแบบมึงจะมาคิดถึงอย่างนี้หรือหรือเสยผมเป็นแบบอย่างนี้ เขารู้ทันไงเขารู้ทัน คิดถึงอย่างนี้เลยมึงลองไปคิดแบบอ่ะลองมาเตรียมกันคิดถึงก็เอางี้ อ่ะ คิดถึงมากมึงก็แยงเข้าไปลึกมากๆ คิดถึงแบบทนไม่ไหวมึงเอาหัวนิ้วโป้ง เขาไม่รู้เราต้องมาสร้างรหัสลับของเราขึ้นเอง พอเราส่งอย่างนี้ไปที่ผู้ชายฝ่ายชายรับรู้ปุ๊บเกาไข่ทีนึง เพราะเกาไข่มันห้ามกันไม่ได้ใช่ไหม มันแบบเฮ้ยเดินเดินทางนั้นมาปั๊บ รู้แล้วรู้แล้วส่งมาปั๊บ ไปคิดกันเอาเองไปคิดกันเอาเองแบบ บางทีบางเวลาเรารู้สึกของขาดนึกเปล่าของขาดแบบเฮ้ยมองไปปุ๊บ ไปคิดกันเอาเอง หาวิธีเชื่อมจิตไอ้น้องหญิงท่านพี่อ่ะ น้องหญิงท่านพี่อ่ะ เออ มึงเดินผ่านมึงไม่ต้องไม่ต้องออกอาการก็ได้มึง มีคลื่นมีคลื่นส่งคลื่นให้หมออ้อม อีกคนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเหมือนเรือนจำทุกเรือนจำนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรเขาก็จะให้ยา อาพาราคือเราเข้าใจเพราะว่าเรือนจำก็จะมีงบประมาณของเขาแต่กับหมออ้อมเนี่ย แปลกอย่างหนึ่งที่ว่าคนป่วยอ่ะไม่ค่อยอยากไปหาหมอเว้ยไม่ว่ามึงป่วยอะไรก็ตามมึงปวดสะบักมึงเป็นฤทธิ์สีดวง มึงเป็นหาอะไรก็ตามหมออ้อมหมออ้อมจะเอามึงไปกักโรค มึงมึงปวดสะบักเนี่ยนะ ไปกักโรค โรคอะไรวะ แล้วไปกักทีแม่งเดือนครึ่ง เฮีย กูเอ่ออยู่เดือนครึ่งกูก็รีบหายเลยมึงรีบหาย แต่ทีนี้ผมเข้าใจฝั่งหมออ้อมด้วยนะ ว่าเข้าใจฝั่งก็ด้วยนะว่าเขาอะ รู้ว่ายาพาราเขาว่ามันมีฤทธิ์ดีมาก มันเพราะมันใช้ประกอบกับคาถาของเขาเว้ย พอเขาให้มึงไปเขาก็อ่าหายเร็วๆนะคะนะ อ่านั่งรอก่อนนะคะนะ ไปกักโรคก่อนนะคะนะ เป็นคาถารักษาประจำเรือนจำนะฮะ รักนะนะคะนะ หมออ้อมคือไหนคนริมเหรอ คนริมนะ นี่ผมกำลังส่งซิกให้นะ ผมเนี่ยตอนเมื่อวานผมมาหาพวกคุณอ่ะ ผมรับปากคุณไว้อย่างหนึ่งผมแค่จะมาดูว่ามันสำเร็จหรือเปล่าเมื่อคืนพวกคุณอธิษฐานอะไรไว้ครับ อธิษฐานไหมฮะ
เพลงของโจ๊กอะค่ะที่เนื้อเพลงที่ร้องว่าเธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็เป็นสิ่งนี้
โอ้ย โอ้ยนี่ แฟนคลับเขาอยู่ในนี้นี่เอง เห็นไหมแฟนคลับโจ๊กติดคดีหมดเลยฮะ
ขอบคุณที่ร้องได้นะครับ แต่ประเด็นคืออ่ะผมอาจจะร้องไม่ค่อยได้ครับ ขอสักท่อนหนึ่ง
แฟนเพลงร้องได้ตัวศิลปินร้องตัวเองไม่ได้
สักท่อนแล้วกัน
อ่าลอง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 
เธออาจจะลืมไปแล้วว่าฉันก็เป็นสิ่งนี้ชีวิตที่คิดได้และจะเป็น เหมือนเธอ เธออาจจะลืมไปแล้วว่า เกิดแล้วตายเหมือนกับเธอ แต่เธอยังแพ้ก็อยากให้ทบทวนว่าฉันจะเป็นอย่างไร เธออาจจะลืมไปแล้ว ว่าฉันก็มีสมองและหัวใจ เกิดแล้วตายเหมือนกับเธอ
สามปีเก้าเดือน เพิ่งได้กินครั้งแรก <laughs> อร่อยมากค่ะ มีความสุขมาก เพราะว่าในนี้ก็จะไม่มีขายค่ะ
ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณสำหรับไก่ เค เอฟ ซี ที่พวกเราไม่เคยได้กินเลยตั้งแต่ติดมา ขอบคุณจากใจเลย จะอยู่ในความทรงจำพวกหนูตลอดไป
ได้กินไก่ เค เอฟ ซี ครั้งแรกในรอบสี่ปี อยู่ข้างนอกนี่ไม่คิดอยากจะกินเลยนะ ซื้อมาบางทีก็ปล่อยแต่อยู่ในนี้กินหมดเลยหนูกินหมดเลย <laughs> กินหมดไม่เหลือเก็บไว้ในตู้เหมือนคนอื่นเลยนะ พวกพี่เขาดีมากเลย ไม่ไม่ถือตัวเลยคือเป็นเป็นกันเองจนเราแบบว่า มันทำให้เราสบายใจ มันทำให้เราได้เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย หนูปวดขาหมดเลยพี่หนูเต้นตั้งแต่ต้นพี่
แต่ครั้งแรกที่ผ่อนคลายมากขนาดนี้ ดีมากเลยพี่เหมือนเหมือนเหมือนใกล้ชิดเหมือนที่ข้างนอกเขาเรียกอะไรนะพี่ Meet and Greet
ก็ชิวๆไปเนาะฟังเพลงไปเหมือนเหมือนร้านร้านอาหาร แล้วเราก็เป็นนักร้องในร้านอาหาร
เจ็ดสิบแปดและเจ็ดสิบเก้าย่างเนี่ยก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> ในนี้ไม่เคยที่จะมาเล่นนะไม่รู้จักใครเลยรำอย่างเดียวไม่มี
สี่ปียายไม่เคยไปฝั่งนู้นเลย
อันนี้คือครั้งแรกที่ได้ออกจาก
ใช่ใช่ พูดจริงๆนะ แบบดีใจที่ว่ามีคนอื่น อยู่ที่นี่มันนานเกินไป
คุณยายอีกนานไหมคะกว่าจะพ้นโทษ
ก็ตำหลักมันแปดปีอะค่ะคุณ ก็เหลืออีกสี่ปีอะ ขอบคุณมากนะที่ทำให้ยายหัวเราะได้